สบายดี
สวัสดี
สบายดีเนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศอ่าเดินกีฬาของพวกเราเนาะ เดินนี้เป็นเดินเอิ้นว่าเดิน โกบอหรือว่าโกนบานเนาะ ความยาวก็ สิบแปดเมตร ความกว้างก็
อือฮึ
เก้าเมตรเนาะ
เจ้า
และเป็นเดินทั่วไปนี่แหละเนาะ เดินประเภทนี้อาจจะเป็นเดินไม้ปะเก้บ่เดินยางก็ได้แต่ว่าเดินนี้เป็นเดิน อ่าซีมังหรือว่าคัดแล้วเนาะ เออ
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้เราสิมาติดเส้นมื้อนี้นะ
เออ
ติดเส้นก็คือมีสกอตแล้วก็มีอ่าสายไฟ
อ่า สายไฟเชือกเนาะ
เพราะว่าใส่เสือกนี่นะบ่แม่นเสือกมัดงัวมัดควายเนาะ
เออ
เอาใส่เสือกปะเราสกอตนี่ลงไปแล้วเราจะจับเด้
เออฮะ
กันตาจะสัมผัสโดยเส้นแต่ว่า
เออจะติดติดลงพื้นนี่เนาะ
ติดลงพื้นเลย
มันจะมีจักแมตรนะวะ
เออ นี่แหละความยาวตัวนี้
จากโกนเนาะ
อ่ะที่เก้าเมตรเออสิบแปด
เออมี
ความกว้างเก้าเมตร
มีเส้นนอก
ลิ้นสามคน
เส้นนอกเส้นในเนาะ
แมนมีเส้นนอกเส้นในมีพื้นที่ลิ้นพื้นที่โจมตีพื้นที่อย่างต่างๆเนาะ
อ่าฮะ
อ่า
อ่ะจะน่าไปเบิ่งการ ติดเส้นเนาะ
แมนแมนแมน
โอเค โอ้สบายดีจันแสง กำลัง อ่าทำความสะอาดเดิน ปล่อยมาไหม สิบแปดเมตรทุกคน กำลังคิดดึงเชือกมาเนี่ย จาก จากโกตัวนั้นเนาะจากเสานั้น มาเสานี้ แล้วก็จากเสาซ้าย หาเสาขวาเบื้องนั้นเนาะ คือตอนนี้เรากำลังนิ่งเขาจับโซนนี้เนาะ ได้ปะ คือมันจะมีเส้น สามเมตรหกเมตรแน่เนาะอยู่ในสนามนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เบิ่งเนาะบัดเราติดติดแล้วเนาะ ปล่อยมาเลย ฮะ
เขาใส่เฮ้ย
มันยังบ่มานี่นะ
ใส่เสื้อก่อน
นี่น้ำค่อยนี่
ใส่
นี่อย่ามา ยืมมาอีก โอเค
โอ้โหมันฮอตแต่นี้
ฮะ
จะเฮ็ดผู้ช่วยได้
<laughs> อันนี้โคตรเยอะเนาะ <laughs> เออ นี่มันที่สามมันบอก ตอนนี้จันแสงกับจันตองกำลังติดนี่เนาะ เอาสกอตทุกคน ใช่แหละคือบ่เห็นมือเฮา
เส้นฮอนนี่
อ๋อก็เดียววันนี้ฮะ โอ้
สี่เมตร
เออประมาณนั้นแหละ บ่ทันฮอด เส้นหกเมตรซ้ำนี่ กำลังฮิตเส้น หมดอีกเลย อันเลยนั่นนี่ เด้อ อันนี้มันเส้นหกเมตรนะ เออ มันจะมีเส้นสามเมตรแล้วก็เส้นหกเมตร ติดเส้นหกเมตรก่อน อาจารย์ เส้นหกเมตรได้นี่เนาะ ได้ เส้นหกเมตร นี่เลย เจ้านายเส้นสามอยู่หันเนาะอยู่ใกล้โกนเนาะ หกเมตรคือเส้นโทษเนาะเวลา เวลาเฮาลิ้น เราจะ บ่ดึกบ่โยนมักบานกายเส้นตัวนั้นเนาะ ถ้าโยนกายมันเป็นลูกโทษ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะนายเอาเส้นสามเมตรอีก
ยามันได้แล้ว
ทางนี้ก็ฮีดไปเนาะ
ไว้ไว้บ่มีนะ
ติดจนสุดพี่แล้วเนาะ
เดียวเนาะ แต่ว่าแต่ได้เยอะเนาะมันอยู่แล้วเนาะ
ก็เดียวเนี่ยจ้อง เออก็เดียวตัวนี้น่ะ
ก็เดียวสุดเลยติ
ก็เดียวสุด
สี่ตัว ดีโอ้ขาดเส้น
อีกหน่อยหนึง เอาหลังจากติดเส้นเบื้องนั้นแล้วก็มาติดเบื้องนี้อีกเนาะ เส้นสิบแปดเมตรสองข้างสองข้างสนามเนาะ เป็นเป็นเส้นเส้นด้านข้างของสนามนะ เวลาเขาดึกบานออกบ่อย่างประมาณนี้นะ ก็จะประมาณในหอดปีกเนาะสิบแปดเมตรจากโกแจโกนด้านนี้ มาหาแจโกด้านนี้ ตอนนี้กำลังติดกันอยู่ ก็คือใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ หลังจากที่ว่าเราติดเส้นยาวนี่สองสองเส้นสองข้างคือ ฝักซ้ายกับฝักขวาเนาะแล้วก็มันจะมีเส้นตัวนี้เนาะ เส้นเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบจากโกจากโกนขึ้นมาอันนี้บนเขาเอิ้นว่าเส้นปีกเนาะปีกปีกซ้ายปีกขวาจะมีเนาะเออเมตรประมาณเมตรห้าสิบเนาะนี่ได้ประมาณเมตรห้าสิบแล้วก็ขึ้นมาจะเป็นสามเมตร เส้นสามเมตร เส้นสามคือจากโกนขึ้นมาหากลางสนามนี้สามเมตร มันจะมีบอลเซนเตอร์อยู่นะ เส้นสามเมตรนี่นะ ตัวนี้มันจะมีจุดของเซนเตอร์ มีเซนเตอร์จะนั่งนะมันก็จะมีปีกซ้ายนี้เนาะสองข้างจะคือกันหมด แล้วก็ยับขึ้นมาจะเป็นเส้นหกเมตรนี่เส้นหกเมตรคือเส้นโทษเนาะถ้าหากว่าบุคคลใดดึกบานข้ามเส้นตัวนี้ บานสูงหรือบานยาวก็คือเป็นเส้นโทษเนาะตัวนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะสองข้างก็คือสนามของเฮาแม่นยาวสิบแปดเมตรสิบแปดเมตรกว้างเก้าเมตรเนาะอันนั้นแม่นนักกีฬาวีลแชร์เนาะบานบ่วงล้อเลื่อนจะประมาณนี้ทุกคนเออจากโกขึ้นมาจะมีเมตรห้าสิบเข้าไปในประมาณห้าสิบเซนเนาะแล้วก็ขึ้นมาอีกสามเมตรสามเมตรแม่นเซนเตอร์จะอยู่หันเนาะแล้วก็หกเมตรเส้นโทษเนาะแล้วก็อีกจากหกเมตรตัวนั้นมาหาหกเมตรตัวนี้แม่นว่างเนาะเพราะว่าสามหกสิบแปดและข้างนี้ก็จะมีคือกันเนาะก็จะมีเส้นเมตรห้าสิบสามเมตรแล้วก็หกเมตรเนาะก็จะประมาณนี้ทุกคนสำหรับการ อ่าติด สายเชือกติดเส้นสนามกีฬา โกนบานหรือว่าโกบอลเนาะ โกบอลโกนบาน ของคนพิการตา ก็สิได้จบคลิปเนาะทุกคน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สบายดี